นี่ด้วยคุณตั้งครรภ์แล้ว คุณเซี่ยเทียน คุณท้องแล้วจริงๆ เซียนหมอแผนกสูตินารีเวช เราไม่เคยมีเคสผู้ชายที่ตั้งท้องมาก่อน แต่ผมรับรองว่าคุณจะได้ตั้งครรภ์จริงๆ เออ คุณหมอ ต้องการตรวจสอบความเป็นชายของผมไหม กำหนดคลอด กำหนดคลอดของคุณคือ หนึ่งเดือนหลังจากนี้ หวังว่าคุณจะมาเตรียมตัวคลอดที่โรงพยาบาลของเรา ผู้ชายท้องมหัศจรรย์มาก ไม่ว่าจะโลกเซียนหรือโลกทั่วไป ก็ล้วนเป็นเคสแรก <laughs> โรงพยาบาลไม่เก็บค่าใช้จ่ายด้วยนะ แผนกสูติของเราสุดยอด ฉันก็แค่กินเยอะ เพราะเครียด อาหารก็ไม่ย่อย ท้องบ้าบออะไร โอเคโอเค ระหว่างตั้งครรภ์จะมีการอารมณ์หงุดหงิดเป็นเรื่องปกติ ผมจะสั่งยาบำรุงครรภ์ให้ ฉันแค่กินอาหารไม่ย่อยเว้ย ครับครับ ผมจะจ่ายยาย่อยอาหารที่คุณกินแล้ว จะช่วยให้ไม่ปวดท้อง ปัง คุณเซีย เดือนหน้าอย่าลืมมาตรวจดูอาการนะครับ ตรวจบ้าบออะไรของแก ยิ่งใหญ่ทั่วไตรภูมิ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวัน ชิงชัยลัทธิปีศาจละ การเป็นจอมปีศาจสำคัญที่สุดในโลก คุณเซีย แล้วก็อย่าออกกำลังกายมากเกินไปนะ เพราะอาจจะทำให้ภาวะคลอดก่อนกำหนดได้นะครับ ประกอบกับการพัฒนาของยุคสมัย ชีวิตเซียนก็ค่อยๆมีความทันสมัยมากขึ้น และเพื่อให้ติดต่อกับสังคมปัจจุบัน และไม่เปิดเผยการมีตัวตนของโลกเซียน สำนักใหญ่ๆในโลกเซียน ร่วมมือกันก่อตั้งสมาคมเซียน และทำให้สัญญาระหว่างสัญญากับรัฐบาลยุคปัจจุบันให้มีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เซ็นสัญญาร่วมกันอย่างสันติ หลังจากเซ็นสัญญา โลกเซียนก็ได้มีการสร้างระบบสำมะโนประชากรของตนเองขึ้น โดยมีเงื่อนไขว่าเซียนทุกท่านจะต้องลงทะเบียนตัวตน และเข้าใจเนื้อหาและผลลัพธ์การฝ่าฝืนกฎข้อตกลงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขระหว่างโลกเซียนและโลกมนุษย์ แต่มักจะมีบางคนที่ไม่อยากให้โลกเซียนสงบสุข เช่น ลัทธิปีศาจ ชอบทำความชั่ว สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตของลัทธิปีศาจโนหนึ่งภูเขานรก การคัดเลือกผู้ชนะจอมปีศาจทรอมเพื่อพลิกพวกสำนักเป็นธรรม พี่เสี่ยเทียนสู้ๆ เอาอีก ตีให้ตายเลย ผู้ชมทุกท่าน นี้เป็นรอบสุดท้ายของการคัดเลือกผู้ชนะจอมปีศาจทรอมเพื่อพลิกพวกสำนักเป็นธรรมแล้ว การคัดเลือกผู้ชนะจอมปีศาจทรอมเพื่อพลิกพวกสำนักเป็นธรรม นักข่าวอมตะจากสถานที่โทรทัศน์ลัทธิปีศาจ รายงานการแข่งขันจอมปีศาจที่ภูเขานรก ทุกท่าน ถึงแม้ปีศาจของเราจะมีคนที่มีความสามารถ แต่การให้คะแนนโหวตเพราะหน้าตาเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้พวกเขาชนะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่ง เลยพั่วเทียน จากสำนักหมัดเทพ เขามีหุ่นที่กำยำ พลังมหาศาล เป็นนักแสดงภาพยนตร์ แอคชั่น มาเป็นเวลานาน มีแฟนคลับมากมายทั่วโลก ผู้เข้าแข่งขันโนหนึ่ง เล่ยพั่วเทียน สโลแกน มนุษย์หน้าโง่ คลั่งความรุนแรงกันเถอะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสอง อาลูคาตัว จากถ้ำหมื่นโลหิต เขาชั่วร้ายดุจภูตผี ชอบมะเขือเทศเป็นที่สุด ผู้เข้าแข่งขันโนสอง อาลูคาตัว สโลแกน ฉันคือนักฆ่ามะเขือเทศนิรันดร กลัวตัวสั่นซะสิ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสาม ซินหยวนเจียอี้ จากสำนักโอตาคุ เพราะความน่ารักของเขา เป็นที่มาของฉายานักฆ่าโอตาคุ ผู้เข้าแข่งขันโนสาม ซินหยวนเจียอี สโลแกน รีบมาฆ่าฉันสิ ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายในฤดูนี้ คือ เจ้าของฉายา หนุ่มพราวเสน่ห์ เสี่ยเทียน ผู้เข้าโนสี่ เสี่ยเทียน เอ๊ะ เจ็บท้องจะตายอยู่แล้ว ผู้เข้าโนสี่ เสี่ยเทียน เบาๆหน่อย น้ำคร่ำเขาใกล้จะแตกออกแล้ว เสี่ยเทียนผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสี่อยู่ๆก็ปวดท้องอย่างหนัก ทีมงานกำลังพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อเข้าการรักษา ไม่ ฉันไม่ได้ท้อง ช่วยพยุงฉันที ฉันจะไปแข่งชิงตำแหน่งจอมปีศาจ ฉันเป็นผู้ชายที่กำหนดให้เป็นจอมปีศาจ คุณครับไม่ต้องกลัวนะครับ ทำตามที่พวกเราบอก ก็จะดีเอง ทำไมต้องมาให้ฉันคลอดลูกอยู่ที่นี่ด้วย อ้า เด็กโผล่หัวออกมาแล้วครับ ไอ้บ้าเอ้ย เออ เจ็บจะตายอยู่แล้ว เออ แวะ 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 ออกมาแล้ว บ้าเอ้ย ฉันเป็นผู้ชายแท้ๆ ท้องได้ไงอะ เป็นเด็กผู้ชาย วุ้นเพ่ยินดีด้วยนะครับ ปลอดภัยทั้งพ่อทั้งลูก ฉันต้องฝันไปแน่